สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
อยุธยาค่ะ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะ มันจะใหญ่มาก กินกันสองคนไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะ
ไม่น่า
หมดไหม
ไม่น่าเหลือ ไม่น่าเหลือ
ไม่ค่ะ ไปสั่ง ไปสั่งกัน
กินกาแฟ
เราได้ที่นั่งแล้ว และเราก็สั่งก๋วยเตี๋ยว
สั่งก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยก๋วยข้าวเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์นะคะ ชามยักษ์มากๆ แล้วที่เห็นนี่ นี่คือตะเกียบ
เอาไว้เรียกพนักงานเวลาเขาไปหา
โอ้แม่เจ้า ไปชมบรรยากาศในร้านกัน มาแล้วครับ โอ้โห โคตรก๋วยเตี๋ยวเลยครับ โอ้โห
โคตรแม่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้จะกินหมดไหมอ่ะ ถามตรงๆ ไม่หมด
กำปั้นใจเลย นี่คือกำปั้นใจ
โอ้
นี่คือกำปั้นใช่ไหม อือหือ อือหือ อือหือ
โห เอาเอาตะเกียบไป อันนี้คือเส้นนะคะ มีสามเส้น เส้นหมี่ เส้น บะหมี่เนอะ
บะหมี่
แล้วก็เส้นเล็ก ที่นี่เขาไม่มีเนื้อนะ เป็น หมู ไข่นี่ก็จะประมาณหนึ่ง โอ้ ไข่สักหกฟองอะ
มันใหญ่ขนาดนี้ที่รัก
ลูกชิ้นอีกเป็นกิโล มึงกินให้หมดนะ
เอาหมดไหม
หมด โอกินหมด
ก็เจ็ดขาอาหารใจ
ไป ทุกคน เราต้องกินแล้วแหละ
แล้วมีอะไรอย่างเงี้ยกะเพราอ่ะ
กะเพรา
ไม่น่าสั่งเลย สั่งตอนหิวแท้เลย ไปถ่ายให้จิ๊บดูกันจิ๊บต้องชอบแน่ๆเลย
เออถ่ายถ่าย
แล้วเชียวๆที่ไหน
ลำบากในการกินเลย ช่วยกูด้วย
แต่อาปากกิน อาปากกินไม่เท่าไหร่มึงดูกำมัน แขนเป็นกำเลย
ความสามารถพิเศษของโอคือ แดกให้หมดนะวันนี้ สรุปคือวันนี้เรากิน เรากินกันไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก
นี่ค่ะ
มันใหญ่มาก รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไป
ต่อไป
ปกติ มันไม่ใช่ทางนี้ จริงๆแล้วควรจะเป็นชามๆเล็กๆโอเค ปิดให้โอหน่อยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ บอกเลยยักษ์ยักษ์ไม่ลงแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ก็อิ่มมากๆ มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกัน
อืม
มีกินของหวานอีกเหรอ
มึงอยากจะกินของหวานอีกเหรอ
<laughs>
บิงซูบิงซูเลยนะ
เอาบิงซูไหม
บิง บิงซูเลยนะ
อะไรวะซอมบี้ ตอนแรกแต่ก็หาไป
บิงซูซอมบี้
ยังหายังกูไม่คิดว่าเป็น
มันคือบิงซูสตรอเบอรี่
เอาไหมบิงซูไหม
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อืม
ไปแล้วค่ะ
บิงซูไหมคะ เดี๋ยวเจอกันต่อคุย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ